เปิดภาพพรีเวดดิ้งเวียร์วิกกี้ว่าที่เจ้าสาวตื่นเต้นนับถอยหลังวิวาห์พระเอก วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ที่โรงแรม CAPELLA BANGKOK จะมีงานมงคลสมรสของคนบันเทิงสองคู่ด้วยกัน หนึ่งในนั้นคือคู่ของพระเอกซุปตาร์เวียร์ ศุกลวัฒน์กับแฟนสาวนอกวงการวิกกี้ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่เพิ่งเกี่ยวแขนกันไปจดทะเบียนสมรสใช้สถานะสามีภรรยากันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ล่าสุดวิกกี้ได้โพสต์ภาพคู่กับว่าที่สามีสุดหล่อคล้ายกับเป็นภาพพรีเวดดิ้งพร้อมข้อความบอกอาการตื่นเต้นที่เก็บเอาไว้ไม่อยู่ว่า Are you ready? Water เอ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  ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ขอหัวใจจากทุกคนให้พวกเราหน่อยงับ แฮชแท็ก ครอบครัวคณารส ท่ามกลางแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ส่งหัวใจให้รัวๆ พร้อมอวยพรให้กับทั้งคู่อย่างมากมาย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ